แซ่บจริงๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำผัดหอยลายพริกเผานะสไตล์บ้านๆครัวขาดเหลือนะครับ <laughs> วันนี้ก็เตรียมพริกโขลกพริกกระเทียมไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพริกเผาของเรานะครับที่เตรียมไว้นะก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้โหระพาข้างบ้านครับปลูกไว้งามมากครับก็เด็ดครับแช่น้ำไว้ก่อนครับเตรียมไว้ก่อนนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับก็เอาพริกของเรานะครับ ใส่เข้าไปนะครับวันนี้ก็จะทำสไตล์ผัดไฟแดงนะฮะ <laughs> พริกกระเทียมใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสนะครับผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับวันนี้ก็ไม่มีน้ำมันหอยครับก็ธรรมดาครัวขาดเหลือครับไม่เป็นไรครับเราก็ทำได้ของเราครับ <laughs> วันนี้ก็จะเป็นกับแกล้มด้วยนะครับและเป็นกับข้าวด้วย <laughs> ส่วนพริกเผาเรายังไม่ใส่ลงไปนะครับก็จะเอาไปใส่ปรุงรสทีหลังนะครับก็มาตั้งกระทะใช้ไฟแรงนะครับวันนี้ก็ เติมน้ำมันนะไฟแรงนะครับแล้วก็ เอาของที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ตอนเทใส่เข้าไปต้องระวังด้วยนะครับเพราะไฟจะลุกแรงมากครับ อาจจะทำให้คิ้วหายได้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็คนเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับก็คนไปเรื่อยนะครับ เราเริ่มเข้ากันดีแล้วครับเราก็จะใส่พริกเผาของเราที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ ใส่พริกเผาลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนะครับตอนนี้ก็ดูหอยให้สุกแล้วครับ ตอนนี้ก็เราจะปรุงรสเพิ่มก็ได้นะครับเราชิมปรุงรสดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างถ้าขาดอะไรแล้วก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะครับแต่วันนี้ครัวขาดเหลือของเราไม่มีน้ำมันหอยครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับก็อร่อยเหมือนเดิมครับ <laughs> ตอนนี้ก็คนต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ดูหอยว่าสุกหรือยังนะครับตอนนี้หอยของเราก็น่าจะได้แล้วนะครับเราก็จะเอาใบโหระพาที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับน่ากินมากครับเพื่อน วันนี้ก็จะมีตำหน่อไม้นะครับหรือซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูด้วยครับเป็นเมนูใหม่ครับก็ถือว่าเป็นของอร่อยอีกจานเลยนะครับเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันครับ
โอ้ส้อมไม่มี
เอาข้าวม่วงด้วย
แซ่บจริงๆ
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับ